สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับงาน Sunee Food Fest 2025 ณ สุนีทาวเวอร์ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พบเจอกับเมนูอิ่มอร่อยจากหลากหลายร้านดังเนี่ยและแน่นอนเลยว่าตอนนี้ค่ะมีอีกหนึ่งเมนูมาพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะกับเมนูจากวาสนานั่นเอง นี่ค่ะมาทางนี้คุณผู้ชมนะคะจะเป็นแบบเมนูพร้อมเสิร์ฟเลย ไม่ว่าจะเป็นหมูยอวาสนา แหนมปลากาย ไส้กรอกอีสานก็มีค่ะคุณผู้ชมค่ะทอดร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟให้ชิมฟรีเลยนะ ใครที่อุ๊ยติดใจไม่ไหวเลยอะอยากรับกลับบ้านที่สุนีของเรามีขายนะคะ ในโซนซูเปอร์มาร์เก็ตมีครบเลยคุณผู้ชม อย่าลืมนะคะ 26-30 มีนาคมนี้มา enjoy กันค่ะ ที่สุนีทาวเวอร์อุบลราชธานี พบกับเมนูอร่อยจากวาสนา และกิจกรรมมากมายให้คุณได้ร่วมสนุกกันเลยค่ะ มากันเยอะๆนะ